ชาวบ้านร้องผบ.ตร.ช่วยคดีฝากเงินแต่ถอนไม่ได้ ตัวแทนชาวบ้านห้วยมุ่นกว่า สิบ คนเดินทางมาร้องขอความช่วยเหลือจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังฝากเงินกับสถาบันการเงินในชุมชน แต่ไม่สามารถเบิกถอนได้ จากข้อมูลพบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบบางคนพิการตาบอดแต่ไม่สามารถมีเงินไปรักษาได้ รวมมูลค่าความเสียหายจากกรณีนี้ทั้งหมดมากถึง เจ็ดล้านเก้าแสนบาท ปัญหานี้เริ่มจากการตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อกู้เงินจากธกส แต่เมื่อสมาชิกพยายามถอนเงินในช่วงเมษายนปีที่ผ่านมา กลับถูกอ้างว่าขาดสภาพคล่อง ไร้การเคลื่อนไหวบัญชี โดยผู้เสียหายบางรายสะสมเงินมาทั้งชีวิตเพื่อรักษาอาการป่วย แต่กลับไม่สามารถถอนเงินได้ ทำให้ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หวังว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเร่งรัดคดีและช่วยให้เงินกลับคืนสู่มือผู้เดือดร้อนโดยเร็ว